พอโทรบอกแม่แล้วแหละก็บอกว่า แม่บอกว่าถ้าเป็นแบบเหมือนที่จะไปนั่งกินอ่ะไม่กินนะจะกินแบบ น้ำจิ้มอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยเพราะพ่อมีบัตร เคชิตะกิวตะกิวพ่อจะกินทุกอย่างแหละแม่เป็นคนแบบว่า ขัดสนเขาไม่ใช่หรอก ได้อะไรไม่อยากนั่งเป็นง่อยอยู่บ้านเข้าใจปะ ไม่อยากง่อยกินอยู่บ้านเข้าใจไหม แม่ก็ไม่เข้าใจว่าเรียนไม่จบเพราะว่าอ่านใจได้น่าเบื่อ <laughs> ไม่ใช่หรอกจะไปนั่งกินบอกแม่ว่า บอกแม่บอกว่า แม่ไม่เคยบอกว่าแพงนะเวลากิน แต่บางทีก็เปลืองตังค์บางทีก็ไม่มีตังค์มั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ย แม่ชอบบอก บอกแม่ว่าอยากได้จินนี่บราแม่บอกแพงมากก็ไม่ไหวบอกตัวละหกเจ็ดร้อยอ่ะแม่หูแพงเอามาหารที่พันเก้าร้อยเก้าสิบตกตัวละเท่าไหร่ ลองหารเพื่อคิดเลยก่อนจะมีปัญญาปะเนี่ย ไม่อยากใส่ของแพงพอดีเราไปยืดยืดแล้วเราอยากได้เข้าใจปะล่ะ หารสาม บอกแม่เราดิก็ใช่ ตัวละหกร้อยเห็นป่ะหกร้อยหกสิบสามบาทเจ็ดสาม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 สตางค์ ถ้าซื้อเซตที่สองก็ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเซตแรกก็พอ ก็เหลือพันหนึ่งอ่ะ ก็เลยบอก ของตังเยอะนะอืม สิ้นเดือนก็ได้ ห้าหกพันนู่นแหละ อืมสี่พันก็ค่าบ้านใช่ปะก็อย่าไปพูดว่าค่าบ้านเลยต้องบอกว่า เขาให้เรานั่นแหละ เพราะว่าเราง่อยกินอยู่บ้าน กำไรวันนึงไม่เยอะหรอก <laughs> แกเนี่ยแกแล้วก็มาช่วยฉันเห็นไหมล่ะ ด่าใครด่าคัตโตะ <laughs> ไม่ได้ด่าคัตโตะ คัตโตะคัตโตะ จะไปกิน บ้างอะไรบ้าง ถ้าแกจะคุยกับแม่ฉันนะฉันบอกได้เลยฉันฉันต้องยอมรับความเป็นจริงด้วยว่าระดับล่างๆก็ไม่อยากได้หรอกเข้าใจไหมเพราะแม่ค่อนข้างที่จะมีตังค์นะเพราะก็มีตังค์อ่ะเข้าใจไหมล่ะ จะไปเอาระดับกากๆก็ไม่ได้เขาอยากได้คนมีตังค์นั่นแหละหลังๆนี่ก็รวยเข้าใจไหมล่ะสมบัติเยอะ เลือกแบบดีๆหน่อย ฉันเติร์นี่ก็โอเคไงจากหนังนานแล้วก็น่าจะอยู่กันได้ถ้าแกเลิกฉันก็เลิกนะฉันบอกเลย <laughs> เป็นเนี่ยว่างเหรอ เบื่อดูของก็อยากได้ก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> อยากได้ของ ก็เป็นอย่างเงี้ยจะดูนู่นดูซัตล็อกไฟไฟตีไม่ผ่านเลย ไม่ผ่านอ่ะของมันแบบเตาเราก็มีเอาแค่กระทะก็พอเห็นปะ โง่กะคักโง่จะตาย ทำเปลืองแก๊สนะแล้วไงอ่ะดีกว่าเปลืองไฟอ่ะถ้าไฟหมุนแสงให้มีปัญญาจ่าย ปัญญาอ่อนเนาะ